Sunday Monday อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
อันไหนอ่ะ
อันเนี้ย
อันเนี้ย
ที่อะไรนะ
Tuesday
Tuesday
เอ
อ๋อ
อ
แล้วอันต่อไปอ่ะอันต่อไปอ่ะ
Wednesday
Wednesday หรอ
เออ
แล้วอันต่อไปอันต่อไปอ่ะ
Thursday
Thursday
ใช่
และอันหนูนี้อ่ะเฟรนช์ฟราย
Friday
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
Saturday
อุ้ยเก่งจุงเบย
เอ้ยยิ่งเรียนยิ่งไม่ได้เรื่อง <laughs> โอ้ครูก็สอนอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ตรงกับความรู้เราเลยดูสูตรบนกระดานสิ
ไหนอ่ะโอ้โหนั่นเรียนอะไรเรียนเป็นหมอเหรอนั่น
เฮ้ย นู่นไงไปดูดิ โอ้
เดี๋ยวครู
หมอไม่น่าเรียนเงี้ยนี่น่าเรียนเป็นนักบินอวกาศแล้วโอ้
เดี๋ยว ครูเราอยู่แค่ชั้นประถมเองนะเราอยู่ป.2อ่ะป.2อ่ะครูสอนอะไรเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ดูดิโอ้ยแย่แล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราเฮ้ยนายเฮ้ยตื่นดิตื่น
หลับกันหมดแล้วพี่ฝน
โอ้หลับกันหมดเลยอ่ะเฮ้ยคนนี้ร้องไห้อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
อ๋อก็บอกว่าเขาเรียนมาตั้งแต่6 โมงเช้าตอนนี้6 โมงเย็นแล้วยังไม่เลิกอันนี้3 โมงเย็น
ยังไม่เลิกอีกเหรอเดี๋ยวคนนี้ก็ไม่ตื่นนะนายตื่นได้แล้ว
อ๋อ อ๋อนี่ก็หลับยาวเลยอ่ะ
หลับยาวเลยทำไงดีอ่ะทีเนี้ย
อืม
เฮ้ยมีคนตื่นอยู่อ่ะพี่คนนั้นตื่นอยู่
ทำไมตื่นขึ้นมาทำไมอ่ะนายอ่ะ
นายตื่นมาทำไมไหนบอกจิ
เราเบื่อมากๆเลยอ่ะว่าแต่ว่านายช่วยไปดึงไอ้ปุ่มแดงๆทางนั้นหน่อยดิ
ปุ่มอะไรเหรอ
ปุ่มเนี่ยเหรอ
ปุ่มแดงๆเนี่ยเหรอ
เออดึงแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
ดึงแล้วเป็นไรเฮ้ยเอาแล้วไง
เอา ดึงแล้วมันจะได้ไม่น่าเบื่อไง
เฮ้ย พี่เอก
เฮ้ย
เพื่อนหายหมดเลย
แย่แล้วเพื่อนไวเหลือเกิน
เพื่อนไปหมดแล้วอ่ะ
เพื่อนไปหมดแล้ว
เดี๋ยวไปไหนกันหมดแล้วนี่
พี่ฝน ทำไมเพื่อนไปแล้วยังหลับอยู่เลยเนี่ย
เพื่อนล่องหนไปแล้วเปล่าหรือว่านี่จะเป็นสูตรฟิสิกส์ทำการล่องหนมนุษย์อ่ะ
โอ้ อืมเขายังสอนอยู่อีกอะคุณครูอะ
โอ้ยเขาตั้งใจสอนมากเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้หนูขออนุญาตลาก่อนนะคะหนูไม่สบาย
เออผมก็ไปด้วยแล้วกันนะครับ
ไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แย่แล้วสิน้ำรั่ว
เฮ้ยพี่เอกไปดึงสัญญาณแล้วฟันน้ำมันรั่วด้วยเหรอ
โอ้สงสัยท่อน้ำแตกกระโดดไปดีกว่า
กระโดดไปดีกว่าอันตราย
พี่หัวระวังให้ดีนะมันอาจจะเป็นท่อน้ำในห้องน้ำระเบิดก็ได้นะ
ระเบิดเลยเหรอ
เออระเบิดมามันจะมีกลิ่นเหม็นๆอ้าวพี่เอกนี่ไงเพื่อนเรา
อืม
นี่ไง
ต้องแบะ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 ให้เขาด้วยเหรอ
เพื่อนเขาว่าอะไรอ่ะให้ไปจากที่นี่เหรอ
นี่ให้โดดขึ้นตรงนี้เลยเขาแงะออกให้แล้วเนี่ย
โอ้เนี่ยเหรอ
เอ้ยโดดไม่ขึ้นอ้าวพี่ฝน
เฮ้ย พี่ฝนติด
<laughs> ติดข้างบนเลยอ่ะ
เออติดติดติดเอาไปใหม่ให้ติด
มาดินะโดดโดดโดดเบาๆดิอ่ะโดดสูงดิ
โดดเบาๆอ่ะ
โดดมาโดดมาโดดมาข้างหน้า
โดดแล้วอ่ะ
โดดมาข้างหน้าดิโดดขึ้นข้างบนทำไมอ่ะ
เออไปแล้วไปแล้วไปเร็วพวกเรารีบไปรีบไป
ว้าว
เฮ้ย ไปทางไหนอะทีเนี้ย
หล่นหน้าพี่ฝน
หล่นนะดิเอาไปทางไหนอะ
เฮ้ย ทางนี้มีใบพัดด้วยอ่ะ
ใบพัดอะไรเหรอ
ใบพัดอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้ยตัวแตกเลย
ใบพัดลมเหรอ เอาแล้วลงไปทำไมอะมีใบพัดลมอะ
พี่เอกไม่รู้ไงหัวล้านเลยอ่ะ
เนี่ยพี่เอกพี่ฝนเจ็บคอ พี่ฝนดูเหมือนจะไม่สบายจริงๆเลย
เฮ้ยโดด จริงก็เปล่า
เฮ้บโอ้พี่ฝนเจ็บคอเฮ้บ
ทำไมแล้วทำไมกระโดดขึ้นมาเกาะอะไรข้างบน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพวกเรา
<laughs> โดดไม่ได้อ่ะพี่ฝน
เฮ้ย พี่เอกข้างล่างมีซากฟอสซิลอะไรก็ไม่รู้อ่ะอันเบลเลอร์เทอร์เลยอ่ะ
เออได้แล้วได้แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ข้างล่างเนี่ยข้างล่าง
ล่างไหนอ่ะไปอีกทางใช่ป่ะ
เออมาอีกทางเร็วเข้าคนนี้เขาบอกว่ามีซากฟอสซิลอะไรข้างหน้าก็ไม่รู้อ่ะ
โว้ โอ้โหเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้มีที่ขุดด้วยนะเราจะโดดไปเลยใช่ไหม
ใช่แล้วอย่าบอกนะว่านี่ใต้โรงเรียนเราอ่ะ
ทำไมโรงเรียนเราอ่ะมันถึงมีลาวาล่ะ
เนี่ยแถมมีโครงกระดูกอะไรก็ไม่รู้อ่ะเบลเลอร์เทอร์เลยอ่ะมนุษย์ยักษ์เหรอ
หน้าใครอ่ะพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่หน้าจอร์จแน่นอนเลยอันเนี้ย
เท่าที่พี่เอกดูแล้วพี่เอกคิดว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยคงจะเหม็นน่าดู
โอ้ my god แย่แล้วสินั่นมันอุโมงค์อุจจาระ
น่าจะใช่อุโมงค์อุจจาระ
โอ้ย โอ้
โอ้เขาทำความสะอาดโดยเอาอุโมงค์อุจจาระเนี่ย ลาดลงไปในลาวาข้างล่างใช่ไหม
เฮ้ยพี่เอกดูท่าทางจะไปลำบากเดี๋ยวพี่ฝนกระโดดทางนี้ดีกว่า
ไปเลยเพื่อน
เฮ้ ยตก
เพื่อนไม่เอาเพื่อนเพื่อนเป็นอะไร
ตก
เพื่อนทำไมเพื่อนทำงั้นอ่ะเพื่อนอึ๊บ
มาเร็วเข้า
ว้าย
มายังมายัง
โห ตกใจหมดเลยอ่ะ
มาทางนี้มาทางนี้เพื่อนติดบั๊กมาเร็วเข้า
เพื่อนเอาหน้าไปไถกำแพงทำไมอ่ะ
เพื่อนติดบั๊กอะดิเฮ้ยตรงนี้มันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรเป็นควันควันข้างหน้าด้วยพี่ฝน
ดูท่าทางจะร้อนน่าดูนะเนี่ย
ฮึบฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยมันลอยได้แน่นอนเลยอ่ะเนี้ยพวกเรา
ฮึบโอ้ยลอยได้จริงๆด้วย
เฮ้ยลอยไปจริงแล้วอ่ะ
เฮ้ยเท่เล่นอีกรอบเฮ้ย
เฮ้ยรอด้วย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อ้าวไม่มันไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว เฮ้บชุบนี
อ้าว่ได้แล้วพี่ฝน
มาเร็วมาเร็วโอ้โหนี่เรายังออกไปยังอุโมงค์นอกโรงเรียนไม่ได้เลยนะเนี่ย
อะไรอ่ะ โอ้โหหลังจากอุจจาระแล้วเราก็มาเจอกับ อะไรเนี่ย
น้ำลายเอเลี่ยนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเขียว
สารเขียว
เขียวมาเลย
นี่ถ้าเราตกลงไปเราจะกลายเป็นอันนี้เปล่ามนุษย์กลายพันธุ์น่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นเดอะฮักเหรอ
โอ้เป็นเดอะฮักอะดิ
ปกติพี่ก็ชอบสีเขียวนะแต่ถ้าเขียวแบบนี้ไม่ไหวอ่ะขมคอ
เดี๋ยวเราไปทางไหนดีอ่ะ
ต้องไปทางนี้แล้วอ่ะ
อ๋อนี่ไงทางนี้ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจหมดเลยอะไรออกมาเป็นแท่งเลย
เฮ้ย มันคือน้ำอะไรอ่ะโอ๊ยไปแล้วเหรอ
ไปดีกว่า ไม่รู้อ่ะมันทำไมมันเป็นแท่งเงี้ย
ไม่รู้ดิมันเป็นเหมือนไอ้นี่เลยอะแท่งกาวยาวๆอ่ะโอ้โห
มาเร็วๆ
เฮ้ยมันปึ๊ดอ๋อมันเป็นแรงส่งของน้ำพี่เอก เร็ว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 ไปจอร์จเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าไปทางไหนต่อนี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่เหรอ เฮ้ยมันเป็นท่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเราอยู่แต่ในท่อเนี่ยเราเป็นมาริโอหรือไงเนี่ยเว้ย
ไม่รู้ หล่นแล้วว้าวเฮ้ย ยิมค้าเหรอ
เอาเรามาโผล่ลงยิมได้ไงแล้วเพื่อนเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ครูพละ
ครูพละตัวอ้วน
ครูพละ
เอ้าเราอยู่ในชั่วโมงออกกำลังกายอ่ะ
บอกมาสายเนี่ย
มาสายเหรอนี่เราอุตส่าห์โดดชั่วโมงอะไรก็ไม่รู้อ่ะเรียนเป็นหมอมาเจอลงพละอีกต่างหากเหรอ
เขาบอกมาสายเนี่ยรีบผ่านด่านเลยเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ ฉันเจ็บขามากเลยฉันกระโดดมากระดกไม่ผ่านนะเธอ
งั้นฉันไปก่อนแล้วนะเธอนะ
โอ้ยแย่แล้วอ่ะทำไงดีเขากระโดดไม่ผ่านแล้วอย่างนี้พวกเราจะรอดไหมอ่ะ
โอ้ยคนนี้ก็เป็นพี่ฝนมาดูนี่ดิ
เขาเป็นอะไรอ่ะเขาว่าอะไรอ่ะ
เขาตกลงมาแล้วเขาปวดเข่า
โอ้ตกลงมาแล้วปวดเข่าเหรอ
เฮ้ยนั่นไงคุณครูพละอยู่นั่นไง
โอ้ ครูพละนี่ก็ตัวอ้วนจังเลยอ่ะทำไมครูไม่ออกกำลังกายมั่งให้เอาพวกเราออกกำลังกายอย่างเดียวเลย
นั่นน่ะสิไปปีนกันดีกว่า
แล้วเข้า โอ้ต้องปิงปิงปิงขึ้นไปปิงปิงปิงอ่ะ
เนี่ย นี่เราเป็นนักเรียนหรือเราเป็นทหารเนี่ยพี่ฝน
โอ้นี่ฝึกอะไรขนาดนี้เนี่ยจะพาเราไปรบที่ไหนอะดูดิ
นั่นน่ะดิ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยตรงนี้มีแบบแป้นบาสด้วย
ฮึบ ฮึบเอาล่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าร่างกายของเราจะแข็งแรงขึ้นมามากแล้วเนี่ยกล้ามขึ้นแล้วอ่ะ
ใช่แล้วมานี่เร็ว
มาแล้วฮึบไม่ต้องโดดบากันโอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนตัวแตกระวังระวัง
โอ้ โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหนี่โอ้ร่างกายเราแข็งแรงดีมาก
โอ้โห ผ่านในทีเดียวเลยเห็นเปล่า
เฮ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะวันนี้คลาสแบบเรียนพละเราผ่านเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่ฝน ข้างนอกหน้าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ว้า <laughs> เขาบอกใ
ที่เขาจะพูดไม่รู้เรื่องอีกนานไหม
ห้เราไปเล่นอเมริกันฟุตบอลน่ะ
เล่นลับบี้เหรอ
ใช่เราต้องวิ่งผ่านเขาไปให้ได้พี่ฝน
คุณจะผ่านไหมเนี่ยโอ้
ผ่านพวกเนี้ย
อย่าหวังเลยว่าจะผ่านไปได้แต่ตัวฉันหนาอยู่นะ
ไม่ต้องเราต้องผ่านเขาอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
อะไรเหรอพี่เอกอะไร
มาแล้วเขาวิ่งมาแล้ว
มาอะไรพี่ฝนยังไม่เห็นอะไรเลย
มาเขาวิ่งตามมาแล้วพี่ฝนก็รีบวิ่งออกมาสักทีดีจะได้เห็น
ต้องวิ่งเหรอ เฮ้ยนี่ไงจริงด้วย
โอ้
ไปจริงด้วย
คุณครู
ยังไงก็ไม่มีทางผ่านหรอกไม่มีทางผ่านเฮ้ยอย่าโอ้โห
โอ้ยช่วยด้วย
ล้มทับ
พี่ฝนมาแล้ว
พี่เอกเพื่อนล้มทับพี่ฝนอ่ะ
เนี่ยพี่เอกกำลังรีบมานี่ไงเร็วๆนี่พี่เอกดึงให้แล้วเนี่ยโอ้
ผ่านแล้วอ่ะ <laughs> ผ่านแล้วอ่ะผ่านเฉยเฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่เราไปแข่งรักบี้กับเขานี่ต้องชนะแน่นอนเลยอ่ะ
เกือบไป
ไปทางไหนต่อ
งั้นเรา
ทางนี้เหรอ
ไปทางไหนอะทางนี้เหรอ
น่าจะเป็นทางนี้อ่ะ
โอ้ไปทางนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มีต้นสงต้นสนด้วย
นี่อยู่ในไหนแล้วอ่ะ
อันนี้อยู่ตรงล็อบบี้ตรงกลางเอ้าสายไฟรั่วพี่ฝนระวังนะ
สายไฟรั่วอีกเหรอโอ้โหนี่โดดเรียนทั้งทีนี่อันตรายเหลือเกิน
นั่งเรียนเฉยๆก็สบายอยู่หรอกแต่มันน่าเบื่อ
ใช่แล้วรู้อย่างนี้อยู่ในห้องคุณครูที่เขาสอนพวกเราเป็นหมอดีกว่า
จริงเหรอเราจะได้เป็นหมอจริงเหรอ
คงไม่ได้เป็นละชาติ
เอออะเออ
ว้าววู้ฮู
ตัวแตกเลยโหพี่ฝน
้ ผ่านแล้วเห็นเปล่าพี่ฝนเก่ง
อ้าวแล้วพี่เอกกระโดดกลับไปทำไมอะ
มาเร็วเข้าเร็วเข้า
วิ่งกลับทางเดิมเฉยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนประตูที่เราจะออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้มันถูกปิดกั้นไปด้วยประตูเอ้ยตะปูพี่ฝนตะปู
ไหนอะตะปู
แล้วก็ขอนไม้เนี่ยแผ่นกระดานอ่ะปิดเอาไว้อ่ะ
เขาให้ออกทางอื่นนะดิ
นี่ไงให้ขึ้นชั้นสอง
ขึ้นชั้นสองเหรอ
มาเร็วเข้า
กำลังไปกำลังไปใจร่ม
มีกับดัก
ๆโหแล้วกับดักหมีมันมาอยู่ในนี้
โอ้ มีกับดักอีกแล้ว
มาอยู่ในนี้ได้ไงกับดักหมีอ่ะ
โอ้ยจะโดดเรียนทั้งทีลำบากลำบากนะรู้อย่างนี้ไม่โดดดีกว่า
นี่ครูวิชาอะไรเอามาตั้งไว้นี่
ครูวิชาสังคมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอ้ย อะไรอ่ะ
เร็วๆเนี่ยอะไรอีกแล้วอ่ะบอกดิถามเขาดิ
อ๋อเพื่อนบอกว่าให้เลือกประตูแล้วออกไปได้เลยนะ
อะไรของนาย ให้เลือกประตูเหรอ
ประตูบานไหนอะ
แล้วเราจะเลือกประตูบานไหนพี่เอ้ยเฮ้ยเจอครูอ่ะ
<laughs> ตัวแตกเลย
เฮ้ยเจอครูตัวแตกเลยเหรอ
เฮ้ยแล้วนายไม่บอกไปเลยว่าประตูไหนมีไม่มี
เฮ้ยเจอประตูเฮ้ยนี่ไงตัวแตกจริงด้วยอ่ะดูดิ
แล้ วจะไปทำให้แตกทำไมอ่ะ
เฮ้ยอยากรู้ไงว่าครูเขาโกรธแล้วตัวเราจะแตกยังไงอ่ะ
เนี่ยเอ้ย โอ้ พี่ฝนเพียกโดนอีกแล้วอ่ะ
ฮะ โดนอะไรอ่ะ
โดนอ่ะ
โดนแล้วนี่ประตูอ้าวนี่คุณครูคนนี้อีกแล้วอ่ะ
อ่า
เออไม่รอดอ่ะไม่รอด
บานนี้ล่ะฮันเน่ เฮ้ย
อะไรเหรอ
พี่เอกเข้าไปในห้องเรียนวิชา
เจอวิชาอะไร
คราวนี้เจอวิชาวิทยาศาสตร์
เอาวิชาปรุงยาเหรอ
เออ
นี่ไงเนี่ยพี่ฝนชอบวิชาปรุงยามากที่สุดเลยพี่ฝนอยากเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
ฮะ
<laughs> เฮ้ยนี่ไงเขากำลังปรุงยา mix and match อะไรก็ไม่รู้อ่ะทำให้เราหายตัวได้หรือเปล่าอ่ะ
พี่ฝนยามันไหลลงมาบนพื้นแล้ว
ยามันมาแล้วมันมาแล้ว
<laughs>
มันมาแล้ว
มีทาดา
ทาดา
อะไรเนี่ย
ให้อย่าบอกนะว่าเฮ้ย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 เราอุตส่าห์รอคอยตั้งนานโอ้โหคุณครูนี่เขาผสมยาทำให้พวกเราข้ามเวลาได้อะพี่เอก
จริงเหรอ
เออยังไงมันมีประตูวาร์ป
ต้องลองต้องลอง ขอวาร์ปเลยนะครับคุณครู
มีประตูวาร์ปเข้าไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไปไหน
แคนดี้แรน
แคนดี้แลนด์
พี่ฝน
ครูเขาจะพาเราไปประตูวาร์ปจริงๆเหรอเฮ้ยสุดยอดเลยอะแคนดี้แลนด์
พี่ฝน พี่เอกว่ามันเริ่มมั่วๆแล้วนะ
อะไรอะ
เราไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้ว
<laughs> นี่เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ในขนมอะไรสักอย่างอ่ะ
เราอยู่ที่ไหนกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชักเริ่มแปลกๆเฮ้ยพี่เอกเฮ้ยเพดานข้างบนเริ่มแปลกๆอ่ะ
อืม ไหนอ่ะ
เพดานข้างบนมันไม่ใช่สายไหมนะฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเป็นฟันนะเนี่ย
ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่เหรอแต่ที่แน่ๆเนี่ยมีหนมเค้กกับไอ้นี่ด้วยแท่งช็อกโกแลตแบบป๊อกโกแลต
เฮ้ยเห็นแล้วก็หิวนะเนี่ยเอ้ยมาทางนี้เร็ว
มันมีแท่งป๊อกโกแลตด้วย
พี่ฝนมาเร็ว
ฮึบมาแล้วมาแล้วโอ้มีเจลลี่แบร์
เจลลี่แบร์วู
เจล้ลี่แบร์
เจลลี่แบร์
โดนไป
เจลลี่แบร์เจลลี่แบร์
โดดไปวุบ วุบวุบลูกวุบ
ถึงแล
ปุ๊บ้ปุ๊บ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 
ว อันนี้แหละ อันนี้คือปัญหาละ
อะไรเหรอ
พี่เอกไม่รู้ว่า อันไหนที่เดินไปแล้วมันไม่ตก
ไม่รู้ว่าคนละแท่งอะไปดูข้างล่างดูข้างล่างเฮ้ยดูข้างล่างก็ไม่ได้
เฮ้ยเดินได้เดินได้เดินได้
เดินได้เหรออันแดงเหรอ
เดินได้เดินได้โอ้โหแต่อันนี้เดินไม่ได้มันเดินไปก็หล่นอ่ะ
อันแดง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  นี่เดินได้เดินได้ม่วงม่วงม่วง
แล้วอันนี้เดินได้
ไม่รู้ดิเฮ้ยหล่นไหมเฮ้ยบอกให้เชื่อพี่ฝนก็ไม่เชื่อมันเร็ว
เอ้ยไม่ได้ เผื่อมันมีสองอันไง
เฮ้ยข้างหน้ามันมีประตูว้าวอีกอะ โอ้แถมข้างในนี่มีแต่ช็อกโกแลตและคุกกี้เดี๋ยวเราเรียนเสร็จเราไปหาอะไรกินดีกว่า <laughs> เร็วเข้าเร็วเข้าฮึบ เฮ้ยยึบนี
กำลัง่มากำลังมาใจเย็นๆทุกคน
มาเร็ว โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าครูโรงเรียนเรานี่สร้างประตูมิติได้ด้วยอ่ะ
โอ้ น่ากลัวชะมัด
มันเป็นประตูแห่งกาลเวลาเอาแล้วไงว่าแล้วเชียว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ครูคนนี้เขาว่าอะไร
ยินดีต้อนรับกลับมาเรียนต่อนะทุกคน
โธ่คุณครูขาเมื่อกี้หนูฝันไปเหรอคะ
เฮ้ย เราอะน่าจะหลับเป็นเวลายาวนานไงตื่น
นี่เราโดนทำโทษหรือเปล่า
มาเลยมาอยู่ที่เดิมโธ่
ตื่นมากลับมาอยู่ที่เดิม
กลับมาอยู่ในห้องเหมือนเดิม
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่เอกครูเขาหลับ
อ้าวเดี๋ยวทำไมมากลับกันอ่ะ ครูครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครูหลับเฮ้ยพวกเราครูหลับเฮ้ยพวกเราโอ้เฮ้ยเพื่อนเรานี่ดูท่าทางเป็นเด็กแนวน่าดูเลย
อันนี้มันเหมือนมาคนละโลกกันแล้วอ่ะพี่ฝน
เนี่ยเป็นเด็กแนวเลยเพื่อนเราเพื่อนใหม่ด้วยป่ะเนี่ย
โอ้เพื่อนเราเป็นไก่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราบอกเขาทำการบ้านไม่ได้อะเขาทำวิชานี่ไม่ได้ ABC อะ
เฮ้ยไปไม่ได้พี่ฝนประตูมันมีไอ้นี่อยู่
ประตูล็อกเหรอ
คราวนี้ ครูเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหนีเลยเพราะมีเลเซอร์กั้น
เลเซอร์กันเดี๋ยวตรงนี้มันมีกล่องอะไรเนี่ย
เออ กล่องอะไรทำอะไรได้กล่องเนี่ย
เฮ้ยกล่องมันทำอะไรได้
มีเลเซอร์กั้นเราออกข้างบนเลย
เฮ้ยนี่ไงปีนข้างบนเลย ดีไปทางไหนนี่ทางไหนนี่อ๋อทางนี้เหรอ
แน่นอนน่ะ ซ้ายกับขวาขวาร้ายซ้ายดีขวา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 
ขวา เลยมันมีทางไป
โอ้
เฮ้ยออกได้
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะการ์ด
เฮ้ย อะไรอ่ะการ์ดเปิดประตูเหรอ
เพกได้การ์ดเฮ้ย
นี่ไงมันมีการ์ดจริงๆแล้ว
ว้าว
โอ้ my god อย่าบอกนะว่าเพื่อนส่งพวกเรามา
โอ้ ให้มาเปิดประตูห้องเนี่ยเหรอ
ใช่ ให้มาเปิดประตูนี่เปิดประตูกลับไป นี่กลับไปนี่กลับไปนี่มานี่
อ๋อเราต้องกลับเหรอเฮ้ยพี่เอกทำไมกระโดดแล้วมันถอยหลัง
ใช่เราต้องกลับไป มาเร็วกลับไปนี่ประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วเหรอ
เฮ้ยเพื่อนเป็นคนดีอ่ะ พี่เอก
ไหนอ่ะ
เนี่ยเพื่อนเป็นคนดีเพื่อนไม่หนีไปไหนอ่ะ โอ้นายเป็นคนดีมากแต่ว่าเราไปก่อนนะ
เฮ้ยพี่ฝนยังมีต่อยังมีต่อ
ไม่ต่ออีกเหรอ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบเหรอเอาไปต่อ
ทำไมมันโล่งๆชอบกล
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกจอร์จคิดว่านะมันโล่งขนาดนี้มันน่าจะดูแบบทะแม่งทะแม่งหน่อยนะ
ต้องมีอะไรแล้วล่ะจอร์จ
ฉันว่าก็น่าจะมีอะไรเหมือนกันแหละเฮ้ยปุ๊กปิ๊กหายไปไหนเนี่ยพี่เอก
ก็พี่เอกไม่ได้เอามาด้วยวันนี้เรียนยาวอ่ะ
เออ อะเด
อะไรอ่ะ
อะเด
โอ้
นั่น นั่น
เดี๋ยว
นั่นดีซี่จากครูใหญ่
โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอครับ
This is ครูใหญ่โอ้ครูใหญ่เขาสร้างเลเซอร์เพื่อไม่ให้เรากระโดดข้ามไปแต่ครูใหญ่
ขนาดนั้นเลยนะครูใหญ่นะ
นี่ไม่ทันพวกเราหรอกเพราะว่าเราเนี่ยนะเป็นเด็กที่แบบโดดเรียนบ่อย
ไอ้ <laughs>
เราชำนาญเรื่องนี้ครูใหญ่ไม่ทันเราหรอก
ไม่ได้กินหรอกครับจะบอกให้
ไม่ได้กินหรอกเรื่องเนี้ยไปดีกว่า
พี่ฝนถึงแล้วเย้
จะบอกว่าแม่สอนไว้สมัยก่อนโดดเรียนมั่งก็ได้นะลูกโดดแล้วฉลาด
จริงเหรอ <laughs> ไม่ใช่แล้วมั้งเฮ้ย
นี่
ดูนี่ดิ
อะไรเนี่ย
ทำไมสนามเด็กเล่นมีแต่ลาวาเนี่ย
โอ้สนามเด็กเล่นลาวาระวังให้ดีนะพวกเราเราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้นะแม่บอกว่าที่เรียนไปทั้งหมดอ่ะเธอจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ เรียนไปแล้วมีความรู้อย่างเดียวเอาตัวรอดไม่ได้ก็ไม่ได้เรื่องอ่ะ
เอ้ย
<laughs> เห็นหรือเปล่า <laughs> ทุกคนเห็นหรือเปล่าทุกคนเห็นอะไรเปล่า เห็นไหมเรียนเก่งเอาตัวรอดไม่ได้ก็ตุยอ่ะ
โถ รอเดี๋ยวก่อน
เห็นไหมพี่ฝนเรียนมั่งไม่เรียนมั่งโดดมั่งหลับมั่งเนี่ยไม่เคยตุยเลยเห็นไหม
ไม่เคยตุยเลยเมื่อวานตุยไปตั้งหลายรอบ แล้วกลับเข้ามาทำไมอีกอะเนี่ย
ไม่รู้ดิอะไรเนี่ย
พื้นเปียกพื้นเปียก
พื้นเปียกเธอพื้นเปียกเธอก็โดดดีๆหน่อยเธอเหยียบน้ำแล้วเห็นเปล่าเธอ
มันไงเหยียบปุ๊บหัวลื่นหัวแตกเลย
ตุยเลยเห็นไหม เดี๋ยวฉันจะหลบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อึ๊บนี่หลบแล้วอ้าวให้ไม่มีประตูออกแล้วอ่ะนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้โห
อะไร
อะไรอีกเนี่ยเพื่อน
อ๋อวิชาศิลปะ
เฮ้ยวิชาศิลปะเหรอ
โอ้ นี่เราต้องผ่านทุกวิชาใช่ไหม
โอ้วิชาพวกนี้ฉันชอบฉันถนัดมากเลยฉันชอบวาดรูปตอนที่ฉันทำข้อสอบอยู่
โหพี่ฝนยังลบนี่พี่เอกไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะสีแดงกับสีน้ำเงินน่ะ
เอ้ย ยังลบแบบนี้เหรอพี่ฝนใช้แต่ยังลบยูนิคอร์นน่ะ
อยู่ยางลบยูนิคอร์นเหรอพี่เอกใช้แต่ลิควิดเลยอ่ะ
ลิควิดเลยเหรอเฮ้ยโตแล้วเหรอพี่เอกพี่ฝนยังใช้ยังลบอยู่เลย
อืม ยางลบมันไม่ค่อยมีมีลิควิดเหรอลิควิดมาใช้เลย
ลิควิดเหรอแสดงว่าพี่เอกยังต้องอยู่ปอะไรแล้วเนี่ย
อ่า ฮะ
พี่ฝนอยู่ป.2อยู่เลย
ปอไหนดีอ่ะ
ปไหนดิ ฮึบเย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วหิวน้ำแล้วว่าแสบคออ่ะ
้ หิวน้ำเหรอ ไอประตูนี้ไปไม่ได้
โอ้เขาบอกว่า
ไม่มีตังมา
ให้หาทางออกที่มันเป็นทางลับด้วยนะ
ไม่มีตังมากดน้ำไม่ได้อะ นี่เพื่อนบอกทางนี้ไปเหรอให้ไปทางนี้หมายความว่าทางนี้เราจะสามารถออกไปจากโรงเรียนได้แล้วใช่ปะ
ตู้นี้ได้ไหมหิวน้ำแล้วว่า
ไม่มีทางให้ไปแล้วเอ้ยนี่
เขาบอก เขาบอกให้หาทางลับ
ทางนี้ทางนี้พวกเราเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วนี่เห็นไหมเรียนมั่งไม่เรียนมั่งฉลาด
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
มาเร็วๆมาเร็วๆเอ๊บ
เอ้ย โอ
เอ๊บโอ้หล่นลง้มาแล้ว
ย โอ้โหลมมันพัดแล้วจะไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาไงดีล่ะจอร์จ
โอ้
ฉันคิดว่านะให้เบรกเข้าไปก่อนก็แล้วกันเราดูลาดเรา
slow motion มากจะบอกให้
นั่นไงฉันว่าแล้วเชียวพี่เอกจะต้องไปท่านั้น
เอ้ยเอ้ ย
สำหรับฉันฉันโดดไปดีกว่าฉันว่ามันง่ายสำหรับฉันมากเลยเน่เน่นะ
เรียบร้อยผ่านแล้วอุ้ย
เฮ้ยฉันไปทีหลังนะฉันผ่านก่อน
นี่นี่นี่พี่ฝน
อะไรนี่
เลเซอร์
เออเออหลอกเราหลอกเรา
มาเร็วๆดิ
หลอกเราหลอกเรา นายหลอกเราไม่ได้หลอกเราไปแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่ะชึบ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 เฮ้ยข้างหน้ามีเพื่อนขี่เป็ด
อ๋อเพื่อนบอกว่าเราต้องออกไปทางใต้น้ำเนี่ยนะ
เพื่อนขี่เป็ด ให้เราว่ายน้ำไปเหรอ
ใช่เพื่อนเลยเอาเป็ดมาด้วยเพื่อนว่ายน้ำไม่เป็น
อ๋อเพื่อนขี่เป็ดเพื่อนมีทุกอย่างครบเซตแล้วนายไม่คิดจะให้ฉันมั่งเหรอโอ้ยแย่แล้วเพื่อน
โอ้ น้ำท่วม
ฉันจะไปยังไงนี่นี่นี่ เดี๋ยวขอขึ้นไปเอาอากาศแป๊บนึง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮู้ไป เร็ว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 
มาตามข้าพเจ้ามา
บุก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 หายใจไม่ออกบุกบุกบุกจอดนายขออากาศให้ฉันหน่อยบุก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 
พี่ฝนก็หายใจเข้าไปดิหายใจไม่ออกอ่ะ
เอาหายใจเข้าได้เหรอโอ้ยเขายังชั่วหน่อย
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น ปึ้ง
เฮ้ยโอ้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำแล้วเนี่ย
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วโหเพื่อนมาเร็วมากเลยทำไมนายมาเร็วจังเลยโอ้ยเพื่อนมีอันเนี้ยมีห่วงยางเป็ดเพื่อนเลยมาเร็ว
เฮ้ยทำไม อ๋อเพื่อนมีห่วงยางอ่ะเพื่อนลอยเลยดูดิ
เพื่อนลอยได้อ่ะฮึบมาเร็วเข้า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่จะบอกว่านี่ครูเขาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยให้เราฝึกวิชาหลายวิชาเหลือเกินเนี่ยทั้งพละว่ายน้ำเคมีฟิสิกส์ศิลปะภาษาไทยมียังเนี่ยภาษาไทย
ยังไม่มีเยอะไปหมดเลย
เยอะไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหลอกเราแน่นอนเลยอ่ะหลอกให้เราเรียนเนี่ย
โอ้ ข้างนอกมีควันอะไรลอยไปทางนู้นก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะห้องน้ำเนี่ยรั่วแล้วอ่ะ
โอ้โหไปไงอ่ะ
ถลายไปอ่ะนี่ไงถลายไปจริงๆด้วย
ถ้าไลอะไรกัน
ฮึบถลายถลายถเหลือกไปนี่นะเร็ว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 
ถ้าไลอะไร
ถลายถเหลือกไปอะไรอ่ะ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเบียกเดี๋ยวพี่ฝนขอแวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเข้าไม่ได้อีกประตูล็อก
งั้นพี่เอก เข้าห้องพี่เอกแล้วกันนะ
ประตูมันล็อก
อ้าว โห
ทางนี้เข้าไปไม่ได้
เข้ามาลื่นหัวแตกในห้องน้ำชาย
เลื่อนหัวแตกเลยเหรอโอ้ใช่จริงๆด้วย ไปทางไหนนี่ ไปทางไหนมาทางนี้ได้ไหมเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนกระโดดออกมาพี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นี่เฮ้ยพี่ฝนทะลุได้นี่พี่เอกนี่
ไหนอ่ะ อ้าวพี่เอกตายอ่ะ
เนี่ยขึ้นมาบนนี้ดิ
ก็ลงแล้วไง
ลงแล้วเหรอ
ขึ้นไปจนลงแล้วอ่ะ
นี่ต้องเข้าประตูนี้ฮึบ โอ้ติดให้ติดให้ติด
อ้าวอ้าว ยังไงอ่ะ
มันต้องโดดอ้อมไปนี่ได้แล้วนี่
เอา
โดดซูมๆออกไปเนี่ย
เฮ้ยเออเฮือ
โดดซูมออกไปสุดๆเลยแล้วก็โดดปุ๊บมาเลยพี่เอกแล้วก็จะได้เองเห็นเปล่า
เรากระโดดขึ้นไปบนของเลยไม่ได้เหรอ
โดดขึ้นไปบนของเหรอก็ลองดูดิ
ฮึบ อ้าว
ได้เปล่าอ่ะ
ไม่ได้โดดไม่ถึงอ่ะ
โดดไม่ถึงก็ต้องล้อขอบหน้าต่างขอบอ่างมา
งั้นพี่เอกจะกระโดดขึ้นไปบนอันนี้นะ
โดดขอบอ่างเลยโดดได้เปล่า
นี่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 
เอามาได้เหมือนกันเหรอ
นี่เล่นอย่างโปร
อ๋อเล่นอย่างโปรแบบนี้นี่เองแล้วก็ลงมาตุยใหม่
ว้าว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือท่ออือเหรอ
มาเร็วๆเข้าพี่เอกรู้สึกว่า
เฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะ
มันยังอีกนานและยาวไกล
เฮ้ยมันคือท่อเนี่ยท่ออืออะ ไปทางซ้ายดีกว่า
ขวาร้ายซ้ายดีจะไปซ้ายเหรอ
มาซ้ายแล้วมาแล้วมาเลย โอ้โหกลิ่นหึ่งเลยอ่ะ
อย่าพูดดิ
เฮ้ยมันเป็นเขาวงกตอ่ะ
เดี๋ยวขมคอกันพอดี
เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมพี่ฝนหาเจอด้วย
โอ้โห
สุดยอดไปเลย
นี่โรงเรียนเหรอเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> โรงเรียนอะไร
อันนี้มันน่าจะเป็นท่อเกลอะกรังนะ
เกิดกัง
ระวังให้ดีนี่ไงจริงด้วยโดนสนิมอ่ะ
ตัวแตกอะโดนสนิมถึงกับตายเลยเหรอ
โดนสนิมแล้วเป็นบาดทะยักไงทุกคนระวังไว้ให้ดีนะ
แล้วจะทำไงให้ไม่โดนน่ะ
ต้องกระโดดข้ามไปให้มัน
ฮึบ
พ้นไงนี่ได้แล้ว
ไม่พ้นแล้วพี่ฝน
นี่เข้ามาในท่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะเพราะนี่ยังไม่พ้นโรงเรียนอีกเหรอ
อะไรเนี่ย เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยน้ำเขียวอีกแล้วเหรอ
ฮึบ ฮึบ ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมาถึงแล้วพี่ฝน
เฮ้ย ทีนี้มันมีทางแยกเราจะไปทางไหนอ่ะ
เราต้องมาดูด้านหน้าก่อน
มาดูด้านหน้างั้นเหรอ
ดูซ้ายดูขวาเราต้องไปทางนู้นน่ะแต่เราต้องเดินไปทางนู้น
นี่ไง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 มันมีท่อขึ้นไป
ใช่แล้ว
แต่เราต้องเดินกลับไปข้างหลัง
ทำไมต้องทำให้อ้อมเนี่ยทำสะพานให้เราก็ไม่ได้
ฮึบฮึบไปเร็วพวกเรารีบออกไปจากโรงเรียนนี้ดีกว่าดูท่าทางแล้วจะเรียนไม่รู้เรื่องอันนี้
โอ้โห นี่โรงเรียนหรือโรงอะไร
ลงฝึกมากกว่านะเนี่ย
<laughs> มาเร็วพี่ฝน
มาเร็วไปได้ยังอ่ะ
มายังไง
มาแล้วนี่ไงตามมา
เร็วข้าพเจ้าตามมา
เร็วเร็วเร็วพี่ฝนพี่เอกดูท่าทางแถวนี้มันจะมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งนะ
มันทำแม่งตั้งแต่แรกแล้วจอร์จ
เร็ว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  ไปเร็วจอร์ดหลับตาไว้นะขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะแบบวับวาบวับวาบหน่อยนะมีแสงสว่างวูบขึ้นมาเลยอ่ะ
ตึ๊ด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  โห มืดมากเลยอ่ะ
นี่ไง ขึ้นมาแล้ว
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยไม่มีเขียวเขียวอ่ะทำไมมันเขียวมันเขียวไปหมดเลยทำไมมันเขียวทุกอย่างเขียวไปหมดเลยอ้าว
เฮ้ย โอ้เราอยู่นี่เหรอ
พี่เอกพี่ฝนมองผิด <laughs> มองที่ก้นมาแล้วมันเขียวหมดเลยดูดิ
มองอะไรอ่ะ มันอะไรของพี่ฝนเนี่ย อ้าวเราออกมาได้แล้วพี่ฝนมีของเล่นให้ด้วย
ออกมาได้แล้วเหรอ โอ้
ใช่แล้วมีของเล่นให้ด้วย
ว่าแล้วเชียวคุณครูเขาต้องหลอกเราให้เรียนหนังสืออย่างนี้นี่เองเดี๋ยวนี้คุณครูเขาฉลาดเนี่ยเห็นปะ
นี่มีของเล่นให้ด้วยเห็นป่ะ
ครูเขาฉลาดหลอกให้เราเรียนหนังสือนี่เราเรียนทุกวิชาเนี่ยจนเราผ่านด่านมาได้แล้วเห็นไหม
ว่าแต่ว่าถ้าทำไมมันไม่กระดกขึ้นกระดกลง
ไม่รู้ตัวเราเท่ากันมั้ง
น้ำหนักเท่ากันเลยเหรอ
ใช่เราคงน้ำหนักเท่ากันเนี่ยเฮ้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 ยอะไรเนี่ยอะไรอะพี่เอกพี่ฝนตกลงไป
โอ้ เฮ้ย พี่เอกก็ตกเหมือนกันพี่ฝนอะไรเนี่ย นี่พี่เอกตกลงมาแล้วมากระเด้งได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนตกลงมาแล้ว
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอะไรพี่ฝนยังตกลงมาไม่สุดพี่เอกตกลงมาอยู่นี่เลยเนี่ย
ตกมาอยู่ไหนอะเฮ้ยทำไมมันหมุนติ้วติ้วช่วยด้วย
อยู่ข้างล่างสุดเลยอ่ะ
ยแม่เอาไม่ตุย
มันกระเด้งไง
ให้พี่เอกพี่ฝนไม่ตุยอ่ะ